หมี่คลุกไก่ฉีกเจ้าดังที่รับประกันความอร่อย กับเส้นหมี่ที่ปรุงรสมาอย่างเข้ากันเข้ากันขอนแก่นจัดเต็มวันนี้มาอยู่กันที่ Three-K หมี่คลุกไก่ฉีกหมี่คลุกไก่ฉีกของเขาก็จะมี 2 รสชาติแบบนี้เลย มี original menu แล้วก็ special menu ที่เพิ่มความแซ่บเอาใจสายแซ่บสุดๆเขาก็ให้เส้นหมี่แล้วก็ไก่มาให้แบบจุกๆแบบนี้เลย กินกล่องเดียวคืออิ่มแน่นอนเพราะว่าแม่ค้านี่ให้มาเยอะมากๆ และนี่เลย special menu ใครที่ชอบกินเผ็ดต้องสั่งเมนูนี้เลย เส้นหมี่ที่ปรุงรสมาแบบแซ่บๆแบบนี้สายแซ่บต้องถูกใจแน่นอน เราก็สั่งมาลองทั้งสองเมนูแบบนี้เลย อยากจะบอกว่าเขาให้ทั้งเส้นเน้นๆแล้วก็ไก่เน้นๆแบบนี้ นี่เลยนี่เลยรอไม่นานก็ได้ชิมแล้ว ชิมเข้าไปคำแรกอยากจะบอกว่าเส้นหมี่เขาเนี่ยปรุงรสมาอย่างดีเลย มีความหวานๆนัวๆกลมกล่อมเข้ากันมากๆ และนี่เลย special menu ที่มีรสชาติเผ็ดขึ้นมานิดหน่อยสำหรับใครที่ชอบกินเผ็ดก็ต้องสั่งเมนูนี้ เส้นหมี่ของเขาก็คือปรุงมาให้แล้วแบบกลมกล่อมสุดๆ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย อดใจไม่ไหวอร่อยมากๆ จนต้องสั่งกลับไปกินที่บ้านอีก จุดเด่นของร้านก็จะมีแม่ค้าคนสวยยืนเรียกลูกค้าอยู่แบบนี้เลย ร้านเขาก็จะเป็นสีส้มๆแบบนี้สังเกตง่ายมาก ใครที่มาเดินงานไหมก็อย่าลืมแวะร้านนี้กันนะ